ผู้ชมนะครับตอนนี้กับ ไมค์ครับกันแล้วนะซึ่งวันนี้ครับมาสอนวิธีการสร้างปืนแบบนี้นะโอเคก็สร้างแบบนี้เลยนะ
สร้างเสร็จแล้วฮะ
สร้างเสร็จแล้วฮะใช่นะฮะ ก็วิ่งนะ
โอ้คลิปเมื่อกี้นะฮะ
เรา มาจากคลิปเมื่อกี้แต่มัน error นะถ้าเรายิงนั้นหนึ่งเนี่ยให้ใส่ TNT แค่อันเดียวอะ ใส่ให้หมดนี้นะฮะใส่ทีแค่อันเดียวใส่ให้หมดนี้นะแล้วก็กดปุ่มครับมันจะแรงมาก ปึ๊ก ปูม ดูไว้หน่อยนะครับก็ของที่เราจะใช้นะครับก็จะมี dispenser นะครับ torch redstone นะครับปุ่มนะครับ TNT ครับน้ำนะครับแล้วก็ redstone นะฮะโอเค
เดี๋ยวรอบ
ก็วิธีทำนะ
ไปใช้บ้างเลย
ก็วิธีทำนะฮะก็แค่ทำเงี้ยครับให้ dispenser อ่ะ เนี่ย dispenser ทำอย่างเงี้ยครับ dispenser ทำอย่างงี้ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยไม่ใช่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บอ้าวไม่ใช่ปึ๊บนี้ ไม่ใช่ ให้มันหันหน้าแบบนี้ครับแล้วก็วาง torch redstone ไว้ข้างบนนะ โอเค แล้วก็วางข้างบนไว้นะ โอเควางแบบ นี้นะโอเคแล้วก็ใส่ แล้วจะใส่ครับวางน้ำไว้นะวางบล็อก slab อะไรก็ได้นะใส่ปุ่มไว้นะครับใส่ redstone ไว้2อันนะครับแล้วให้เราจะยิงนั้นหนึ่งเนี่ยให้เราใส่
สร้างเอง
TNT 1 2 3 4เนี่ยก็ เอาใส่ TNT ไป4อันในนี้ให้หมดนะแบบว่าแน่ๆใส่ไป1อันปุ๊บอันนี้1อันอันนี้ก็1อันอันนี้ก็1อันอันนี้ก็1อันแล้วมันก็จะยิง1ลูกปู้ถ้า2ลูกก็อันนี้2อันนี้2อันอันนี้2อันนี้2อันแล้วก็ยิงปู้ อ่ะนะก็ง่ายๆนะแต่มันจะแรงมากอย่างที่เพิ่งมานะโอเค3 2 1บ๊ายบาย